สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของเราจะพามารู้จักกับปัญหาแรงงานต่างด้าว จะมีข้อมูลที่น่าสนใจยังไง ไปดูกันเลย หนึ่ง ความหมายและลักษณะของปัญหา บุคคลซึ่งไม่มีสัญชาติไทย แต่ได้เดินทางมาทำงานในแผ่นดินประเทศไทย โดยได้ใช้กำลังกาย ความรู้ ความสามารถเพื่อประสงค์ผลตอบแทนเป็นค่าจ้างหรือประโยชน์อื่น ๆ การเพิ่มขึ้นของแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายสามสัญชาติ โดยไม่สามารถควบคุมได้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศหลาย ๆ ด้าน ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ ผู้ประกอบการยังเน้นการใช้แรงงานราคาถูกและผลิตภาพต่ำ กระทบต่อขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวม อาจถูกกีดกันทางการค้า จากการใช้แรงงานผิดกฎหมายและยังเป็นภาระงบประมาณของรัฐบาลอีกด้วยค่ะ ด้านการเมือง แรงงานต่างด้าวจากพม่าส่วนหนึ่งเป็นชนกลุ่มน้อย กลุ่มต่อต้านรัฐบาลส่งผลความไว้วางใจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ ด้านสังคม ปัญหาการรวมตัวของชุมชนแรงงานต่างด้าวในหลายจังหวัดนำไปสู่ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาโรคระบาด โรคติดต่อ ปัญหาสภาพตามกฎหมายของเด็กที่เกิดมาในประเทศไทย จากการที่มีผู้ประกอบการบางรายละเมิดสิทธิมนุษยชน
ปัจจัยของปัญหาแรงงานต่างด้าว มาจากปัจจัยหลายประการ ทั้งปัจจัยการผลักและปัจจัยดึง ปัจจัยผลักที่สำคัญคือ ปัญหาความไม่สงบในประเทศเพื่อนบ้าน สภาพเศรษฐกิจและสังคมที่พัฒนาช้า ขณะที่ปัจจัยดึงที่สำคัญ คือ ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทย และการขาดแคลนแรงงานไร้ฝีมือ รวมทั้งนโยบายภาครัฐที่เอื้อประโยชน์ โดยเฉพาะการให้สิทธิบางเรื่อง เช่น นโยบายด้านการศึกษาให้เด็กต่างด้าวสามารถเรียนฟรีถึงภาคบังคับ และการให้บริการทางสาธารณสุขตามหลักมนุษยธรรม เมื่อประกอบกับโครงสร้างของประชากรไทยที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และทำให้สัดส่วนกำลังแรงงานเริ่มลดลง ขณะเดียวกัน แรงงานส่วนหนึ่งมีการศึกษาสูงขึ้นและมีทัศนคติที่เลือกงานมากขึ้น ทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานระดับล่าง เป็นโอกาสให้ประชากรจากประเทศเพื่อนบ้านหลั่งไหลลักลอบเข้ามาเพื่อแสวงหาชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม นอกจากนั้นยังพบว่าความต้องการแรงงานจำนวนมาก ทำให้เกิดการนำพาแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานอีกทางหนึ่งด้วย
ครับ ต่อไปเรามาถึงหัวข้อที่สามนะครับ หัวข้อที่สามก็คือการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวครับ แน่นอนครับว่าแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง แรงงานเหล่านี้หลบหนีเข้ามาจากประเทศต้นทางเนื่องจากมีปัญหาในด้านเศรษฐกิจและก็การเมืองครับ แรงงานที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนถือว่าผิดกฎหมายอย่างการเข้าเมือง ไม่มีสิทธิ์ที่จะอาศัยอยู่ในประเทศไทยครับ เมื่อถูกจับและถูก ผลักดันออกนอกประเทศเพื่อกลับสู่ประเทศต้นทางหรือประเทศตัวเอง หากพบว่าแรงงานต่างด้าวลักลอบกลับเข้ามาซ้ำอีก ต้องถูกดำเนินคดีและลงโทษตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด และพร้อมจะทำบัญชีรายชื่อห้ามไม่ให้เข้าประเทศ แต่แรงงานเหล่านี้มีจำนวนมากที่จะเข้ามาอาศัยอยู่ในคณะในประเทศไทย คณะรัฐมนตรีจึงมีความเห็นชอบมีมาตรการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง ทั้งระบบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอครับ คือมีการให้จดทะเบียนแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง โดยมีผู้ประกอบการยืนยันต้องการจ้างแรงงาน โดยมีการผ่อนผัน ให้อยู่ในประเทศไม่เกินหนึ่งปีครับ
ข้อมูลและสถิตินะครับ แรงงานต่างด้าวที่ได้รับการอนุญาตให้เข้าทำงานในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ จะมีแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ มากกว่าที่ถูกกฎหมายครึ่งต่อครึ่งนะครับ โดยหลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยจะมีแรงงานต่างด้าวที่ถูกกฎหมายเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับ และมีแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเนี่ยน้อยลงนะครับ โดย ห้า อันดับสัญชาติที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ อันดับหนึ่งจะเป็นเมียนมาประมาณ เก้าแสน คนนะครับ อันดับสองจะเป็นกัมพูชา สองแสน คน อันดับสามจะเป็นลาวประมาณ หกหมื่น คน อันดับที่สี่จะเป็นญี่ปุ่นประมาณ สามหมื่น คน โดยจีนก็จะมีเกือบประมาณ สองหมื่น คนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยมีแรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตเข้าทำงานจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะครับ เมื่อเทียบกับรายพื้นที่แล้ว พบว่าเขตปริมณฑลเป็นพื้นที่ที่มีแรงงานต่างด้าวได้รับอนุญาตทำงานสูงสุดถึง สามสิบเอ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ รองลงมาได้แก่ภาคใต้และภาคกลาง ยี่สิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สิบเก้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีแรงงานต่างด้าวต่ำที่สุดคือ หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ภาคเหนือจะมีแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายประเภทชนกลุ่มน้อยมากที่สุด ดังปรากฏตามภาพที่สามตารางที่สองครับ
รายงานข่าวสถานการณ์ที่เกี่ยวข้อง ตัวเลขแรงงานต่างด้าว ดัชนีชี้วัดความเจริญ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานทั่วราชอาณาจักร จำนวนทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบแปด คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวสี่สัญชาติ ได้แก่ เมียนมา ลาว กัมพูชา และเวียดนาม เป็นจำนวน สองล้านหกหมื่นสามพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด คน หรือคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่งสี่ ของแรงงานต่างด้าวทั้งหมด หากพิจารณาไปถึงกลุ่มที่มิได้รับอนุญาตให้ทำงาน หรือลักลอบเข้าเมือง อาจมีจำนวนสูงสุดถึง สี่ ล้านคน มากกว่าร้อยละสิบของกำลังแรงงานทั้งหมดของประเทศไทย ด้วยเหตุนี้แรงงานต่างด้าวจึงเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยคาดว่ามีส่วนช่วยในการสร้างผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือค่า จี ดี พี ถึงร้อยละ หกจุดหก